เสียงเหมือนรถแม่งจะพังอ่ะ ไม่แปลกใจหรอกที่คนทั้งหมู่บ้านมองพี่อ่ะเอาจริง
คนแก่แบบที่รถพังเหรอวะ รำคาญที่หายเลยเนี่ยว่าจะขับไปก่อนเนี่ย
ก็ถูกว่าตอนขับมันก็ไม่ได้ยินนี่
ได้เราขับไม่ได้ยิน
อันนี้เอาสัก160แล้วกันพี่เดี๋ยวเขาตามผมไม่ทัน
ไม่น่าถึงนะ
135ได้ happy แล้วพี่อาม
เออ
ของเก่า129นะลูกหลวงอ่ะ
ไม่ตรงอ่ะ
ไม่เอา สอง
อันนี้คือทำอะไรอ่ะพี่อันเนี้ย
ทำทิ้งไว้ไง
อ๋อแล้วมันเป็นไงมันไม่ตรง ก็คือต้องขยับอะไร
ขยับมาขยับไป
ขยับไฟให้มันตรง
ใช่
อ๋อยิงไฟแล้วมันไม่ตรง
ใช่
ไม่เป็นไร
เฮ้ยขยับตรงนี้เลยเหรอ
พี่อาร์ม
เดือดจัด นี่กำลังทำการปรับไฟกันอยู่นะฮะ จากว่าไฟไม่ตรง
พี่อาร์มไปไหนไปหน้าไปหลัง
มีอย่างที่ไหนไหมครับ นี่นะ
ลูกค้าทำเอง
ไปหน้าไปหลัง
ต้องแก่กว่า อีกเดี๋ยว อีกนิดนึง อีกนิดนึง อีกนิดเดียว อีกนิดนึงโอเคครับ
ล็อกเลยพี่
ล็อกเลย
อ๋อเป็นแท็กซี่ อ่า
มาร์คส้มพี่หมีทำไปมั้ง
ขี่เมื่อวาน
เออพี่หมีขี่เมื่อวาน
ตั้งวาล์วไว้เนี่ย แล้วก็ยิงไฟ
เต็มตัวจูนแล้วนะฮะ เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย อะไรขนาดนั้นน่ะเฮ้ยดึงอะไรขนาดนั้นเฮ้ยเกินไปเปล่า ยิ้มเงินไปแล้ว โอ้โห
ไม่มันไม่สั่นแล้วพี่อาร์มตอนแรกผมขับมามันสั่น
<laughs> ได้129เลยพี่
ไฟเก่าไฟเก่า
อ๋อไฟเก่าไฟเก่าตกใจตกใจ เออเสียงก็เราดีเหมือนกันนะครับเนี่ย
เสียวเสียวเสียวเครื่องตัวเองระเบิด
เสียงคลัตช์เหมือนรถมันจะระเบิดนะพี่ โหดจัด
รถซิ่งรถซิ่ง
อ๋อนี่เสียบกล่องได้เลยนี่ จ้ะ อย่างโหด
น็อตเหี้ยหลุดแล้วล่ะ
น็อตอะไรหลุดวะพี่ เฮ้ยทำไมขำอะไรขนาดนั้นน่ะ น็อตอะไรหลุด
น็อตเหมือนน็อตเกียร์น็อตแท่นเครื่องเลยอ่ะ
เอาไม่ใช่เผาหลัง
น็อตอะไรนะ
น็อตอะไรนะน็อตเพลาหลัง
น็อตเพลาหลัง
แป๊บนึงนะ
เพลาหลังคืออะไรวะ
ไอ้เผาที่มันเข้ากับเสื้อไงพี่อาร์ม
อ๋อ เพลาที่เข้ากับเสื้อ
เนี่ยเป็นสายอ่ะ
เชี่ยเดือดสัตว์ ยังไม่ทันไรเลย
หลุดมาจากฝั่งนี้เปล่า
เครียดซะแล้ว
ไม่หมายถึงว่าน็อตมันต้องเข้าท่านี้หรือเปล่า
ไม่มันเข้าฝั่งเครื่องนี้
ใช่เหรอ
มันเกิดเหตุการณ์น็อตหลุดกันนะตัวหนึ่งนะฮะ
แอร์ไว้เนี่ยแอร์ว่ะ
ไหนอ่ะ
ตัวล่างแอร์ นี่ไงเห็นปะ
อ๋อน็อตเข้าแม่เหรอโอ้ยตกใจตกใจ พอได้เสียว
ใส่เลยใส่ก่อนดีกว่า
ไหนอะน็อตอยู่ไหนวะ โอ้ย อ๋อน็อตคอมแอร์ยึดคอมแอร์หลุด พอได้เสียวพอได้เสียว
เสียวอะไรอ่ะ
เขาเห็นเราเป็นช่างไง
หรอ
ช่วยกันทำรถอ่ะ
เสียงโหดไหมครับ SBK พัด
โหดครับแต่ไม่ได้สองแซดผมหรอก
โด น่าจะโดน2แซดนะผมว่า
พัดลมหน้าพัดลมหน้า
ฟังเปิดพัดลมหน่อย
ยังบางอยู่เลย
122อะพี่
ไม่ใช่แค่ เฮ้ย122แล้วเหรอ แปลว่าสิ่งที่เขาทำมา มันมีประโยชน์ ทำไมน้ำมันท้ายมันบางกว่าเดิมอ่ะทำอะไรมาปะเนี่ย
ไปทำเปลี่ยนหัวอ๋อเปล
น้ำมันท้ายมันส่วนผสี่มมันบาง
ยนหัวฉีด
ไม่ยอมบอกด้วยนะ
เปลี่ยนหัวฉีด
พอร์ตเฮ้ยเดิม
อ๋อ
ทำพอร์ต
หน่อยๆ พอร์ตบางๆ
แหมไม่ยอมบอก tuner ด้วยนะให้ tuner มาดูเองด้วยนะ
ใช่ เพราะส่วนผสมมันบางเนี่ย
หมกชิบหาย
รถมีเกจวัดน้ำมันไหมเนี่ย
ไม่มี
แรงดันน้ำมันเบนซินตกไหม
ไม่ตก
ไม่แรงกว่าเดิมก็แรงดันเบนซินร่วงอ่ะที่เจอ
เจ้าของใจเสียแล้ว
มีปั๊มติ๊กติดมาปะเนี่ย เอาปั๊มติ๊กติดมาเปล่า มีปั๊มติ๊กติดมาเปล่า
คนมาให้กำลังใจคันนี้เยอะเหมือนกันได้จริง
นี่ไลฟ์สดเลยเหรอครับเนี่ย
แล้วนี่ถ่ายไว้ครับลงปีหน้าเลยนะ
อ๋ออ๋อ
โอ้โหอย่างโหด เฮ้ย127เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิ้มลายยิ้มลาย ยิ้มลาย127ยิ้มใหญ่เลย
ลิ้นไม่พอ
อากาศหมดแล้วอ่ะพี่
บอกแล้วใส่ลิ้น70
เต็มแล้วเต็มแล้ว หมดแล้วคุณฟางหมดแล้ว
ดูโหลดนะ โหลดก็คือ vacuum อ่ะ ตอนเราไม่ได้เหยียบมันก็ไม่มี vacuum หรือว่าตอนเราเหยียบมันก็คือบรรยากาศ1,000 1,000มันก็คือ995 999มันก็คือบรรยากาศมันก็จะกินบรรทัดบน
ไอ้มันเท่าไหร่อยากรู้ท้องว่าท้องมันขึ้นไหม
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกดให้เนี่ยจะดูเนี่ย การที่มันตกลงมาเส้นล่าง
อ่า
แปลว่าเครื่องยนต์มันมีแรงดูด
อ่า
ถ้าดูอันนี้จะเห็นมากกว่าปกติมันต้องอยู่บรรทัดนี้
อ่า
มันต้องอยู่บรรทัดบนแต่ถ้ามันแวกมาข้างล่างเยอะๆเนี่ยดูเด็ดรอบยิ่งสูง
อ่า
มันยิ่งมาคาอยู่บรรทัดล่าง
อ่า
เพราะมันเกิดแรงดูด
คือมันหมดแล้ว ฮะ
แปลว่าลิ้นมันไม่
ได้เท่าไหร่เนี่ย129
36
โคตรเถื่อน
เดี๋ยวแม่งเป่าเดี๋ยวแม่งเป่า
ข้างนอกโคตรเดือด